ก็คือเข้าประเด็นคือวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าเซิฟเวอร์สำหรับใครหลายๆคน หลายคนจริงๆ อันนี้ขอพูด ยังไม่รู้ยังไม่ทราบ วันนี้เราก็จะมาส่องแลดูเห็นกันนะครับผม อันนี้เดี๋ยวบางคนไม่มีภาษาไทยเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นภาษาปากีสก่อนนะ ภาษาไทยเอ๊บอยู่ไหนอังกฤษอังกฤษ นี่ UK กดไปที่ multiplayer มีเซิร์ฟต่างๆ ไม่ต้องสนใจ กดปุ๊บ เข้ามานะ คุณจะเห็นได้ว่ามีตัวหนังสือสีแดงๆเนี่ยตรงนี้ register password อะไรพวกนี้ เราก็พิมพ์ไปตามเลยทับ register ตามด้วยรหัสของท่านนะ สมมติว่ารหัส หนึ่งสอง เอ้ย 123456 อย่างเงี้ย แล้วก็ confirm password ก็ 123456 ปึ๊บ ปึ๊บ แค่เนี้ย คุณก็สมัครเสร็จแล้วนะครับผม ที่เหลือก็สำหรับการเข้ามาอีกครั้ง เมื่อคุณสมัครไปแล้วนะครั้งหนึ่ง เข้ามาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ register แล้ว คราวนี้จะเป็นทับ login password ก็พิมพ์ไปตามเลยครับ ทับ login ตามด้วย password ที่คุณตั้งเอาไว้คราวที่แล้ว ก็คือ ก็พิมพ์ด้วยรหัสเดิม ก็คือ 123456 คุณก็จะเข้าเล่น server ได้อีกครั้ง ยกเว้นเซิร์ฟอาจจะมีปัญหา อาจจะมีประมาณ อาจจะเซิร์ฟรีอะไรพวกนี้ เราก็มานั่ง register ใหม่ ก็เป็นการสมัครใหม่ด้วยรหัสใหม่อีกครั้งนะครับผม